สวัสดีค่ะแนนรีวิวบ้านนะคะ วันนี้แนนก็อยู่ที่สนามบินหาดใหญ่นะคะ ก็จะมารีวิว เที่ยวด้วยกันนะคะนี่โครงการนี้เลย เราเที่ยวด้วยกันนะคะอ่าอันนี้แนนก็จะไปเที่ยวที่กรุงเทพนะคะเดอะทวินทาวเวอร์นะคะ ไปนั่งรถจักรไอ้น้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าเป็นยังไงรถจักรไอ้น้ำเนาะไว้คลิปต่อไปเนาะอันนี้รีวิวไปเที่ยวด้วยกันก่อนนะคะ ก็อันนี้แนนบินกับสายการบินเวียดเจ็ตนะคะ ก็แอบนอกใจรถไฟนิดนึงเพราะว่ารถไฟเบิกไม่ได้เนาะอันนี้ก็จะไปขอเงินคืนได้เราก็ต้อง เอ่อ เช็คอินแล้วก็เที่ยวให้เรียบร้อยก่อนถึงจะไปเบิกตั๋วเครื่องบินได้นะคะ ก็ เขาจะเอาโรงแรมเป็น key หลักนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราต้องเช็คอินก่อน ถ้าเราไม่ได้เช็คอินอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่ให้คูปองนะคะ นะคะก็จะเป็นคูปองอย่างนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปนะคะ นี่ สิทธิ์ที่ใช้ไปของแนนก็จะเป็นทวินทาวเวอร์นะคะ ก็ เดี๋ยวพอประมาณห้าโมงนะคะ ก็จะให้คูปองเรานะคะ ประมาณหกร้อยบาทนะคะสำหรับวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็เก้าร้อยบาทสำหรับวันธรรมดานะคะเนนจะให้ดูอีกทีนะคะว่ายังไงโอเค เครื่องออกแปดห้าสิบห้านะคะ ตอนนี้ก็ แปดยี่สาม บรรยากาศเงียบเหงามากนะคะ วังเวงมาก วังเวงไหมคะ วังเวง บรรยากาศวังเวงมาก ไปลงมักกะสัน กำลังเช็คกับแอปอะไรนะคะ แนะนำหน่อยค่ะ
อ่า อะไรวะบี
ชื่อแอป
เค เค เร็ว
หัวลำโพงค่ะโอเค
อ่านี่ครับมันจะบอกสถานี ว่าไปยังไงได้บ้างที่เร็วที่สุดใกล้ที่สุด
เอาเร็วที่สุดใกล้ที่สุดก็คืออันแรกนะคะ
อันแรกเราจะไปลงมักกะสันนะครับ
ก็คือ ไปลงมักกะสันเห็นไหมบอกแล้วมักกะสันแล้วก็ไป เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีแล้วก็ไปลงหัวลำโพงนะคะสามสิบบาทสามสิบห้าบาท
โอเคนะครับ
เช็คอินค่ะ
Agoda ใช่ไหมครับ
Agoda
มีแอปเป๋าตังค์ไหมครับ
มีค่ะ
เดี๋ยวเปิดให้ผมหน่อยได้
ได้ค่ะ เป๋าตัง นี่ค่ะ จะได้ คิว อาร์ code อย่างนี้นะคะ อืม
เดี๋ยวขอบัตรประชาชนลงทะเบียนเลยครับ
ได้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เป็นข้อมูลให้กรอก ได้ ชั้นสิบหกนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวห้องของโรงแรมทวิน เดอะทวินทาวเวอร์กัน โอ้
ขอโทษ
ไหนอะคุณ ชั้นสิบหก
ชั้นสูงสุดด้วยครับ
ชั้นสูงสุดเลยจ้า สูงสุดเลยนะจ้า นี่สุดเลย โอ้โห วี ไอ พี จริงๆ
รีบเร็วเหมือนกันนะครับ
แต่โรงแรมนี้ดูเก่านะ เดี๋ยวเขาตั้งใจแต่งให้เก่า
ก็ ข้างนอกก็ดูใหม่นะข้างนอก
ก็ตั้ง ก็ตั้งใจหรือเปล่า ตั้งใจแบบ เลขอะไรคะ เลขห้องอะไรคะ
หนึ่ง
หนึ่งอะไรคะ
หกหกศูนย์
หนึ่งหกหกศูนย์ หนึ่งหกหกศูนย์ แล้ว เอ๊ะได้แล้ว
โอเคได้แล้วครับ
อ๋อหอ ห้องพักก็เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นวิวเมืองนะคะ สุพีเรีย เจ็ดร้อยค่ะ
ว้าว
เจ็ดร้อยนิดนิด เจ็ดร้อยนิดๆนะคะ ก็มี โทรทัศน์ให้ค่ะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมนะคะ ไม่มีไมโครเวฟ อ๋อมี มีตู้เย็น ไหนเปิด เปิดรีวิวก่อน นี่ ตู้เย็นนะคะ ซึ่งไม่มีน้ำอ๋อ
มีน้ำให้สองขวดครับ
มีน้ำด้วย อ๋อ มีกาต้มน้ำร้อนด้วย ต้มมาม่าได้นะคะ <laughs> นี่นะคะ อืม แล้วดูไปดูห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไง ทูทูมีอ่างน้ำด้วย นี่ มีอ่างด้วยนะคะ โอ้โห ชิบ มีของใช้ห้องน้ำให้ด้วย นี่นะคะ โอเค เจ็ดร้อยกว่าบาทคุ้มมากนะคะ อันนี้คือราคาโครงการนะคะ ถ้าเป็นราคาจริงๆน่าจะประมาณพันนิดๆแหละ แนน แนนเดาเอาเนาะ ว่าจะประมาณนั้นนะคะ อืม เดี๋ยวแนนขอ เดี๋ยวแนนขอ อ่า พักผ่อนก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปลองใช้คูปองที่เขาให้มานะคะ ว่ายังไง แต่ตอนนี้คูปองยังไม่เข้าเนาะ รู้สึกว่าเขาจะให้ห้าโมงนะคะ ไป โอเค ตอนนี้แนนก็ตื่นแล้วนะคะ ก็หลับไปหลายชั่วโมงเลยสลบไป โอเค เอ่อ ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบแปดแล้วนะคะ แน่นอนว่าคูปองก็ต้องเข้าแล้ววันนี้เป็นวัน อังคาร ซึ่งเป็นวันธรรมดา ต้องได้เก้าร้อยใช่ไหม <laughs> ดูมีเจ้าเล่ห์นะ โอเค ก็ก่อนอื่นเลยเราก็ไปเปิดแอปเป๋าตังนะคะ นี่ เปิดแอปเป๋าตัง ปึ้ง อ่า แล้วเราก็ไปที่ เดี๋ยวนะแป๊บนึง โทรศัพท์ค้าง อ่ะ นะคะ ไปที่ G Wallet นะคะ แล้วก็ไปที่เอ่อเที่ยวด้วยกันค่ะ โอเค แล้วก็กดรับ คูปองอาหารนะคะ นี่ ใช้คูปองอาหาร นะคะ นี่ได้แล้ว เก้าร้อย บาท นี่ มันธรรมดาได้ เก้าร้อย เด้อ โอเคค่ะ แล้วก็ทีเนี้ยเราจะไปหาว่าร้านไหน ที่สามารถใช้สิทธิ์ได้ใช่ไหมคะ เราก็ไปเข้าหน้าเว็บค่ะ Google Chrome นะคะ ปึ้ง อ่ะ อันนี้ก็ มาที่หน้านี้นะคะ ลองเลื่อนอีกนิดนึง อืม อ่า นี่นะคะ ค้นหา ร้านค้า สถานที่ทั้งหมดนะคะ ก็เราเลือกพื้นที่ใกล้ฉันก็ได้ หรือว่าเราจะพิมพ์ไปก็ได้ว่าเราอยู่ที่ไหนตอนนี้ก็กดค้นหาไปค่ะ เนี่ย มันก็จะขึ้นมานะคะ อ่า อินดี้คอฟฟี่ก็ อ่า โกเอกาแฟโบราณนะคะ ก็เป็น ร้านค้าทั้งหมดนะคะ ขออภัยนะคะพอดีเนี่ยใช้ Wi-Fi โรงแรมอาจจะช้านิดนึง โอเค เดี๋ยวเรา ออกไป ลุยกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีร้านไหนมั่งแล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะตัดให้ เที่ยงคืน ของวันที่เช็คอินนะคะ เอ้ยเช็คเอาท์นะคะ ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เที่ยงคืน ถ้าแนนจำไม่ผิดนะคะ โอเค ไปแล้ว ตอนนี้นะคะแนนก็ได้ร้านที่จะไปกินแล้วนะคะ ก็คือร้านในสยามเซ็นเตอร์นะคะ เป็นร้านปิ้งย่าง ที่หนึ่งนะคะ ก็ <laughs> map นะคะ สามกิโลจ้ะ จากหัวลำโพงนะคะ เพราะว่า อ่า ไปรื้อกระเป๋าแล้วลืมพาตั๋วนำเที่ยวน้ำตกนะคะ มาแล้วก็ไปทำเรื่อง อ่า ไปทำเรื่องขอออกตั๋วนะคะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ไปดูอีกคลิปนึงได้เนาะ เออ ไปหาคำว่า เออ ลืมตั๋ว ทำยังไงดีอะไรแบบนี้หรือก็ไปหาในช่องแนนก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวกำลังเดินจะถึงละเดินนิดเดียว สยามอยู่ข้างหน้าแล้ว นี่ ก็สั่งไปประมาณหกร้อยบาท เป๊ะเป๊ะไม่ประมาณแหละหกร้อยบาทเป๊ะเลย
คำนวณอย่างดีครับ
<laughs> คำนวณอย่างดีนะคะ อันนี้เป็นข้าวกระเทียมเบคอน น้ำสาหร่ายแล้วก็ชุดนี้สามร้อยกว่าบาท ชุดผักให้ด้วย โอเค ขอกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายตอนจ่ายตังค์อีกทีนึงนะคะ ว่า จะต้องจ่ายยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันนะคะ ก็คลิกไปที่เราเที่ยวด้วยกันนะคะ ปึ๊บ แล้วก็ไปที่ใช้คูปองอาหาร โอเค ไป ไปจ่ายตังค์กัน
เติมเงินค่ะคุณลูกค้า จ่ายด้วย G Wallet ค่ะ
คือ
คือ
ยังไง
คุณลูกค้าต้องเติมเงินเข้า G Wallet ก่อนนะคะ ถึงจะชำระได้
อ๋อ ต้องเติมเข้า เติมเงิน ไงวะ
ไม่รู้
เปิดแอปเพื่อเติมเงิน โอเค โอเค เราต้องเติมตังก่อนนะคะ เติมตังเข้า wallet ก่อน แล้วก็เราก็จะมาจ่ายค่าอาหารกันนะคะ
คุณลูกค้าใส่รหัสด้วยนะคะ
นี่นะคะ แล้วกดสแกนนะคะ
对，
ยืนยันการชำระเงินเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ใช่คุณชุติมาใช่ไหมคะอันนี้เป็นเลขประชาชน
ที่มาใช่ค่ะ ใช่ค่ะหกหนึ่งหนึ่งสามใช่ค่ะ
สี่ตัวนะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะโอกาสหน้าได้เชิญใหม่
นี่นะคะ งงเลยค่ะ งงไหมคะ งงไหมคะ
งงมากครับ
งง <laughs> ยังไงคะ
มันต้องเติมตังค์
คือเราต้องเราต้องเติมตังก่อนนะคะ เมื่อกี้เราต้องเติมตังเข้าไปก่อนนะคะ ก็วิธีเติมตังแต่ละธนาคารก็จะไม่เหมือนกันนะคะ โอเคสรุปว่าเขาช่วยค่าอาหารแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ใช่เหมือนครั้งที่แล้วที่ว่า ไป อะไรนะ ครั้งที่แล้วคือชื่อโครงการว่าอะไรนะ
ชิมชอบใช้
ชิมช็อปใช้นะคะ ที่เขาจะให้ทั้งหมดนะคะ คือเนี่ยนะเข้าใจผิดนั่นเข้าใจว่าเออเขาจะให้เหมือนครั้งที่แล้วที่ว่า ที่ว่าให้ทั้งหมดนะคะ โอเคก็ ใช้จ่ายอะไรก็ระวังกันนิดนึงนะคะ เขาให้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเขาไม่ได้ให้ทั้งหมดนะคะ เออ โดนแล้วไงเรา
โดนแล้วครับ
<laughs> โดนเต็มๆเลยฮะ
ยาแล้วครับ
โอเคไม่เป็นไร ถือเป็นประสบการณ์นะคะ จะได้เอามาบอกเล่าเพื่อนๆได้นะคะ ว่ายังไงนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็ต้องจบคลิปก่อนนะคะ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแนนจะทำอีกคลิปนึงแล้วกันทำคืนตั๋วเครื่องบินนะคะแนนก็ฝากติดตามในช่องทางนี้ด้วยนะคะ subscribe ข้างล่างเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ หวังว่าเป็นประโยชน์นะคะ บ๊ายบาย